สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูนกกับรายวิชาประวัติศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องชุมชนของเรา ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ เรามารู้ความหมายของวิถีชีวิต วิถีชีวิตหมายถึง แนวทาง วิธีการใช้ชีวิตของผู้คนในสังคม เช่น การประกอบอาชีพ การปฏิบัติตามวัฒนธรรมประเพณี ชุมชนหมายถึง พื้นที่ที่มีกลุ่มที่พักอาศัยของประชาชนในลักษณะใดก็ได้อยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือว่าชนบท การสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน วิธีการสืบค้นข้อมูลอย่างง่ายๆ ชุมชนแต่ละแห่งมีประวัติความเป็นมาที่แตกต่างกัน เราสามารถสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของชุมชนได้หลายวิธีง่ายๆ เช่น สอบถามจากผู้รู้ในชุมชน สำรวจสภาพแวดล้อมในชุมชน ศึกษาจากสถานที่สำคัญหรือภาพถ่าย เรามาดูวิถีชีวิตของคนในอดีตและปัจจุบันกันนะคะ ในอดีต ผู้คนส่วนใหญ่นั้นดำรงชีวิตโดยการพึ่งพาอาศัยธรรมชาติ มีการปลูกสร้างบ้านเรือนอยู่ใกล้แหล่งน้ำลำคลอง เพื่อสะดวกในการนำน้ำมาอุปโภคบริโภค แต่ปัจจุบันชุมชนมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น ส่งผลให้ผู้คนเปลี่ยนแปลงไปมาก ทั้งในด้านการประกอบอาชีพและการตั้งถิ่นฐาน เนื่องจากมีความเจริญก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี การคมนาคมที่สะดวกสบายมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนด้านต่างๆ ด้านแรก ด้านการประกอบอาชีพ ในอดีตส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีการนำสัตว์มาใช้เป็นแรงงาน เช่น ชาวนาใช้แรงงานกระบือ เพื่อช่วยในการไถนา ปัจจุบัน ชาวนาใช้รถไถนาเพื่อความรวดเร็ว สอง ด้านการสื่อสาร ในอดีต ผู้คนติดต่อสื่อสารกันโดยใช้โทรเลข จดหมาย แต่ปัจจุบัน ผู้คนใช้โทรศัพท์ หรือใช้สื่อออนไลน์ในการติดต่อสื่อสาร เพื่อความสะดวกรวดเร็ว และประหยัดเวลา ด้านที่อยู่อาศัย ในอดีตนั้น วิถีชีวิตของคนในชุมชนจะผูกพันอยู่กับแม่น้ำ ดังนั้นจึงเลือกสร้างที่อยู่อาศัยใกล้แม่น้ำลำคลอง ส่วนลักษณะบ้านเป็นบ้านไม้ ยกใต้ถุนสูง เพื่อให้ลมถ่ายเท และสามารถป้องกันน้ำท่วมได้ ปัจจุบัน ส่วนใหญ่บ้านเรือนเป็นบ้านปูนหรือตึกสูง ถนนหนทางไปได้ทุกหนทุกแห่ง จึงไม่จำเป็นต้องปลูกบ้านเรือนริมน้ำอีกต่อไป และปัจจุบัน ทำเลยอดฮิตกลับกลายเป็นที่อยู่ใจกลางเมืองแทน ซึ่งเป็นย่านธุรกิจนั่นเอง ด้านคมนาคม ในอดีต เกวียนจะเป็นยานพาหนะล้อเลื่อนที่ใช้วัวหรือควายลากจูง ทำจากไม้ประกอบเป็นเกวียน ใช้เป็นยานพาหนะบรรทุกสิ่งของ หรือใช้เป็นยานพาหนะโดยสาร ปัจจุบันด้วยความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี และการพัฒนาเส้นทางคมนาคม ทำให้มียานพาหนะที่อำนวยความสะดวกมากมาย เช่น เรือ เครื่องบิน รถไฟฟ้า รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถบรรทุก เป็นต้น สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชน สาเหตุแรก คือจำนวนประชาชนที่เพิ่มมากขึ้น รูปแบบของที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงไป บางแห่งมีบ้านเรือนตั้งอยู่อย่างหนาแน่น สอง การพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิต สาม การพัฒนาประเทศ เช่น การสร้างถนน การพัฒนาระบบชลประทาน สี่ การรับวัฒนธรรมจากภายนอก ส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมในชุมชน และส่งผลให้วัฒนธรรมและประเพณีบางอย่างสูญหายไป ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบต่อวิถีชีวิตคนในชุมชน ผลดีที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลง มีการติดต่อสื่อสารที่สะดวกสบาย การศึกษาของประชาชนสูงขึ้น การคมนาคมที่สะดวกรวดเร็ว และเศรษฐกิจเกิดการขยายตัว ผลเสียที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลง สภาพแวดล้อมในชุมชนเสื่อมโทรม ค่าครองชีพเพิ่มสูงขึ้น และเกิดชุมชนแออัด สรุปความรู้ความเข้าใจ เรื่องชุมชนของเรา ชุมชนแต่ละแห่งมีประวัติความเป็นมาและวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน การสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จะทำให้เห็นพัฒนาการ ความเปลี่ยนแปลงต่างๆ และเข้าใจเกี่ยวกับชุมชนมากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจรับชมและรับฟัง พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ